สวัสดีจ้า ยายหนูจ้ามาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาถอนต้นหอมไปคั้นส้มผักค่ะ นะคะ อยู่ข้างบ้านนี่ค่ะพี่น้อง สวนข้างบ้านนี่ค่ะ นี่ต้นหอมยายมีสองกระถางค่ะ ปลูกไว้นะคะ นี่งามงามแล้วยายสิถอนไปคั้นส้มพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังว่าติ มันเปื่อยค่ะพี่น้องจ๋านะคะ คล้ายๆว่ามันโดนฝนหลายมันเปื่อย ยายสิถอนเอาไปคั้นส้มค่ะพี่น้อง งามงามค่ะ พุ้นนะ พุ้นนะ ปลูกส่ำนี่ก็ได้กินค่ะพี่น้องจ๋า มา มาจ้ะ มาถอนผักไปคั้นส้มค่ะพี่น้อง ใส่ถุงมืออย่างดีเด้มื้อนี้พุ้นนะ ถอนกันเบิ่งเด้อค่ะว่ามันสิเป็นจั่งใด ถอนขึ้นมา นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้แหละค่ะ หัวมันก็ได้ พอดีเอาไปคั้นส้มนะคะ เดี๋ยวจั่งปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง ถอน ถอน มื้อนี้มาถอนผัก ถอนผักไปคั้นส้ม โอ้ เขย่า เขย่าพุ้นนะ <laughs> ปลูกผัก ปลูกผักสองกระถาง สองกระถางก็มาถอนให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ ต้นอันผักคะน้ายายก็บ่ไปไสมาไสจักเทื่อ <laughs> ถอนขึ้นมาแล้วพี่น้อง ได้ส่ำใดกระซ่างเนาะค่ะพี่น้องจ้านะคะ ยายนั่งอันเก้าอี้ <laughs> ลากไปลากมาค่ะ มันบ่งามนะพี่น้อง แบบว่ามันขึ้นน้ำฝนเนาะ มันโดนฝน ยายก็สิถอน ถอนอัน เอาไปคั้นส้ม ไปเลือกเอา ยายสิไปใส่อันกับผักอันกะหล่ำพี่น้อง นี่ค่ะ ผักกะหล่ำ เดี๋ยวยายสิไปคั้นส้มผักกินดีกว่า โอ้ย ถอนสนุกสนาน <laughs> โอ้ย ถอนแป๊บเดียวมันก็เบิดแล้วพี่น้องจ้า เบิ่งดูแล้วนี่ นี่ค่ะ โอ้ นี่เขย่านำค่ะ นี่นะคะ ถอนต้นผักค่ะ นี่ได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะ ส่ำนี่ก็ได้เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ <laughs> ส่ำนี่ก็พอคั้นส้มแล้วเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวยายก็สิไปล้างดีๆค่ะ นี่นะคะ ปลูกผักคั้นส้มค่ะ นะ ส่ำนี่ก็พอคั้นกินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ยากบ่ซ่าเนาะ ส่ำนี่ก็ได้ง่ายๆ คั้นส้มผักนี่ ดอกอันนี่ก็งามๆค่ะ หนาวงัวไหม หนาวงัวมันงามคือเก่าพี่น้อง งาม ต้นบักฮุ่งอีหยังของยายก็งามคือเก่าค่ะ ต้นนั้นใบชะพลูก็งามคือเก่า ต้นบักฮุ่งก็ยังงามคือเก่าค่ะ งามไม่ส่างนะคะ ต้นมะละกอยายพุ้นนะ เอ้ย งามงามพี่น้องจ้า ปลูกอยู่เลาะบ้านเลาะเฮือนนี่แหละค่ะ พาพี่พาน้องมาถอนผักพี่น้อง แต่ว่ามาชมสวนนิดนึงนะคะ <laughs> เห็นยามใดก็อยากโชว์ค่ะพี่น้อง สวนผักมันงามค่ะ ได้คั้นส้มแล้วค่ะพี่น้อง ได้กำหนึ่ง งามพอดีเด้นี่พุ้นนะ เดี๋ยวยายก็สิไปเลือกออกค่ะ เดี๋ยวยายไปเลือกออกเนาะพี่น้องเนาะ เลือกออกคั้นส้ม ไปล้างดีๆก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายก็สิไปคั้นส้ม นี่แหละค่ะ ได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หลายเติบอยู่ <laughs> ผักยายก็งามอยู่ค่ะ ส่ำนี่ก็งามเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ว่าบ่ ส่ำนี่ก็ได้กินละค่ะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ได้พาพี่พาน้องมาเก็บผักไปคั้นส้มพี่น้อง ถอนต้นหอม เพราะว่ามันนั่นโดนฝนแล้วมันเปื่อย ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้าแชนแนลด้วยค่ะ พี่น้องจ๋านะคะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ได้ขอบคุณอีกที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ